สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ครีมมาริสาผิวงามมิสแกรนด์มุกดาหารนะคะ
ครับเป็นยังไงครับวันนี้เราทำเต็มที่แล้ว
รู้สึก ทำเต็มที่มากๆ แล้วก็รู้สึกดีใจภูมิใจที่ตัวเองได้เข้า top ยี่สิบ ของ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ แล้วก็รู้สึกยินดีกับเพื่อนๆค่ะ ทั้งที่เข้า ยี่สิบ แล้วก็ สิบ แล้วก็ top ห้า ของ Miss Grand Thailand ด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจให้ที่เหลือค่ะ ที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบก็อยากให้สู้ต่อไป เพราะว่าทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วก็ทำสุดความสามารถแล้วจริงๆค่ะ
ครับ
แล้วปีหน้าเรามีความคิดที่จะกลับมาแก้ตัวไหมอ่า
ก็ตอนเอาเอาจริงๆ
เอาไหม สองพันยี่สิบสาม
พูดจากใจจริงก็คือก่อนก่อนหน้าที่ยังไม่ได้ top ยี่สิบ ก็รู้สึกว่าเอ่อยังดีกว่า แต่พอเข้ามาใน top ยี่สิบ เราก็รู้สึกว่า หรือว่าเราจะกลับมาดี เพราะเหมือนเหมือนถ้าการที่เราเข้า top ยี่สิบ เหมือนพี่ณวัฒน์หรือว่ากรรมการคณะกรรมการค่ะอาจอาจจะเห็นอะไรในตัวเราแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ากลับมาค่ะ ก็ต้องปังกว่าเดิมเราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้มันให้มันดีกว่าดีกว่านี้ค่ะ แล้วก็เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองให้ได้ และถ้ากลับมาก็ต้องมงแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องกลับไปคิดดูก่อนว่าเราจะอ่ากลับมาไหมค่ะ
เราเราคิดว่าเรา เราพลาดอะไรบางอย่างไหมหรือว่ายังไงหรือว่าเรา โอเคแล้วกับ
ถามว่าพลาดไหม คิมคิดว่าอ่าเป็นการปรับตัวมากกว่าค่ะ อย่างช่วงแรกๆค่ะอ่าการเข้ากองก็รู้สึกว่าตัวเองหายไป แต่เราก็พอปรับตัวได้เราก็เริ่มดีดขึ้นมาแล้วก็ไม่เคยพร่องเลยในแต่ละวันทำให้คิดว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่ง choice หรือเปล่าที่ทางคณะกรรมการค่ะเลือกเข้า top ยี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวลง
ครับและเรื่องราวที่เราร้องร้องเรียนที่เราชูป้ายเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะคะ
ที่เราชูป้ายเนาะใช่ปะ
ชูป้าย
ที่เรื่องอ่าเรื่องเอ่อชาวชาวนา
อ๋อไม่ใช่ค่ะอีกอันนั้นอีกคนหนึ่งค่ะ
น้อยคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วจริงๆเราจังจังหวัดเรามีมีมีเรื่องอะไรที่เราจะต้อง อ่าไป support อะไรอีกไหม
ถ้าในเรื่องของมุกดาหารก็อยากจะในเรื่องของการท่องเที่ยวมากกว่าค่ะ เพราะว่าการท่องเที่ยวค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่เมืองใหญ่ๆใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมุกดาหารก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆที่ค่ะที่น่าสนใจแล้วก็น่าไปค่ะ ก็อยากแนะนำแล้วก็อยากฝากจังหวัดมุกดาหารไว้ในใจด้วยค่ะ
ครับพิมพ์อ่าถามนิดนึงครับ ในรอบที่เราประกวดในรอบประจำจังหวัดมุกดาหารกับในรอบในรอบแกรนด์ไทยแลนด์เนี่ยมีความรู้สึกกับบรรยากาศมีความแตกต่างกันไหม
โอ้ต่างมากต่างแบบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตอนที่ประกวดจังหวัดค่ะ เราอาจจะเจอกันแค่ไม่เกิน ยี่สิบ กว่าคนด้วยซ้ำแต่พอการที่เรามาอยู่ในระดับ Miss Grand Thailand นะคะก็คือเราเจอกัน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดหมายความว่าการแข่งขันมันจะสูงขึ้น แล้วก็ทุกคนนะคะก็มงจังหวัดมาแล้ว หมายความว่าศักยภาพของแต่ละคนความสามารถของแต่ละคนก็คือมีมากจริงๆ เพราะฉะนั้นการที่ เลือกเข้าในแต่ละ top อะค่ะก็คือยากมากจริงๆ การที่เขายิ่งในปีนี้แล้วค่ะ การแข่งขันมันสูงมาก ทีมเข้ามาใน top ยี่สิบ ก็คือภูมิใจแล้วค่ะ
ครับ อ่าถามเบื้องหลังในในกองนิดนึงว่าเราสนิทสนมกับใครนะ
ค่ะ ทีมทีมสนิทกับอ่าพลอยเพชรบุรีค่ะ ก็ไปไหนมาไหนก็จะเป็นเงาตามติดกันไปเลยค่ะ แต่ว่าคนอื่นๆเราก็ make friend เหมือนกันค่ะ ก็สนิทด้วยเหมือนกัน แต่ว่ากับเพชรบุรีจะมากที่สุดค่ะ
แล้วเป็นยังไงเราเราหลังจากที่เราเราไม่ติด หนึ่งในแล้วเราได้ลุ้นได้ลุ้นกับ
ลุ้นลุ้นมากลุ้นแล้วก็ก็เคยพูดในห้องดำแล้วว่าเชียร์ใครก็จริงๆส่วนตัวก็คือเชียร์ให้ไฮดี้ถึงมงค่ะถึงแม้ว่าวันนี้ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ไฮดี้ค่ะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มงแต่ว่าก็ได้ทำงานร่วมกับองค์กรมิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วค่ะ
ก็สุดท้ายนี้ฝากเรื่องถ้าเกิดจะติดตามผลงานของน้องได้ช่องทางไหนเอ่ย
ค่ะสามารถติดตามได้ที่ Instagram นะคะ M M A R I C H S A A ค่ะแล้วก็ Facebook นะคะมาริสาผิวงามค่ะ
ครับ
น้องๆ
ขอบคุณนะคะ
ครับ